อ่ะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง Titan Roblox เก้า วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Bloxfruit ซึ่งเป็นเกมโด่งดังเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาไม่ทำอะไรหรอกผมจะมาไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรนะครับ ผมจะมา ล่าค่าหัวครับ โอเค เปิดฮาคีเปิดอะไร โอเค ซึ่งผมผมจะต้องหาเพื่อนก่อน อย่างแรก <laughs> ซึ่งผม level max นะครับ นี่นะ ผม level max ก็ได้ผลประโยชน์เลย ตอนนี้ level max มันจะเปลี่ยนจาก สองพันหกร้อย กลายเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แต่จากแต่ก่อนเนี่ยก็ สองพันห้าร้อย นะครับ กับตอนที่ผมเล่นแรกๆเลยมัน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย เลยนะครับ แล้วก็ max ได้เสียสอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ และณวันนี้ก็จะเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ ซึ่ง intro เอ้ยไม่ใช่ intro เออไอ in off เนี่ยของเกมเนี่ยมันก็ยังพูดว่า สองพันหกร้อย อยู่นะครับ เพราะว่าแอดมินยังไม่ได้แก้นะ <laughs> ก็ อย่าไปอย่าแก้ เอ้ยไม่ใช่อย่าแก้ เอออย่าลืมแก้กันด้วยนะครับแอดมินนะถ้ามาดูคลิปนี้นะ นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค โอเค ถ้าเราไม่มีเดี๋ยวเราจะไปแมนชั่นนะครับ เพื่อไปหาคน น่าจะอยู่แมนชั่นกันหมดนะ โอเคครับ ผมก็จะแบบว่าหาคนแล้วก็ตีตีตีแล้วก็ล่าค่าหัวตามเซิร์ฟนะครับประมาณนี้ นะครับถ้าเจอเด็ก easy ก็ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ เราจะผมอยากได้เด็ก easy บ้างเลย <laughs> เอ่อ รู้สึกว่าเกาะนี้ไม่น่าจะมีนะ เหมือนไม่มีเด็กใหม่คนมาฟาร์มอะไรด้วย อยากเจอเด็กใหม่มาฟาร์มอ่ะเกาะนี้ โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะ warp ไป ไอเกาะ ไอแมนชั่นเลยโอเคมากันแล้ว ถ้าแมนชั่นไม่มีนี่ย้ายเซิร์ฟโอ้มี เลเวลพันห้าเลเวลพันห้า ผมไม่สนครับ แค่แปลงร่างเลือดเขาก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ก็พ่นไฟเองนะเนี่ยตายแล้วเหรอ <laughs> ผมไม่รู้เลยพันห้าพันห้ามันเลือดมันน้อยมากเลยอะเนี่ย เดี๋ยว แค่แปลงร่างเลือดเขาก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะครับแค่น่าจะเลือดมันเจ็ดพันแปดพันนะ โดนไอเลเซอร์โดนอันนี้ไป นะเมื่อกี้แปลงร่างน่าจะประมาณห้าพันนะครับ แล้วก็โดน แล้วก็โดนไอ้พ่นไฟพ่นไฟนี่ไม่โหดเลยนะ <laughs> น่าจะสองพันนะครับพ่นไฟ ก็ตายเลย มันไม่ค่อยมีคนอยู่ที่เกาะนี้กันเลยเนี่ย โอเคครับ ผมได้ละคนหนึ่ง <laughs> ซึ่งผม เขาเป็นนูบด้วยดิ งั้นเดี๋ยวเจอกันเซิร์ฟต่อไปครับว้า ช่วยด้วยนะช่วยช่วยผมด้วย เวียสองพันหกร้อยห้าสิบบินมาหาผม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวผมไม่รู้มันเก่งไหมเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบสองพันหกร้อยห้าสิบ กลัวกลัวกลัวจังเลยกลัวจังเลยว้าวว้าวกลัวจังเลย ไม่กลัว ผมไม่กลัว ขนาดสิบเอ็ดล้านผมยังสู้มาแล้วเลย ใช่ครับสิบเอ็ดล้านอ่ะผมสู้มาแล้ว ถ้าผมชนะไปก็ชนะผลน้ำแข็งอ่ะจำได้ตอนอัปเดตประมาณ อัปเดตสองพันห้าร้อยห้าสิบอ่ะ ผมมันมันมันห้าวมากเลยอ่ะมันมาสู้กับผมอ่ะผมผมคิดสเน่มันจำได้เหรอ เปิดก่อนเหรอเปิดก่อนให้ปูดนะเพื่อนเปิดก่อนให้ปูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีทำไมเพื่อนเปิดก่อนได้ปูดนะมาตอนเราแปลงร่างพอดี ไปไหนไปไหนอะไปไหนอะ อืมโดนเต็มเต็มนะเพื่อนอืม เออเราใส่เสื้อแอมนูบ <laughs> ใส่แล้วไม่นูบ มันหายมันหายไปไหน เราพยายามอยู่บนฟ้านะครับ แมกมา อ๋อ มันห้าวมากเลย ทำไมคน Blox Fruits มันห้าวอย่างเงี้ย อันนี้คนละคนแล้วเหรอ คนนั้นมันอยู่ไหนอะ มาใกล้ๆดาวหางเพื่อน เอาดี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  อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่าสถานะจะหมด ใครใครมันเปิดกีตาร์บุ๊กโอ้ยโดนลุม โดนลุมโอ้ my god โอ้ my god อย่าไปแมนชั่นอย่าหนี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  โดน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  เปิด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 โล่เปิดโล่ อยู่นั่นใช่ไหมเนี่ยอย่าเข้าอย่าเข้าอุ้ยอุ้ยใครใครมันใครอีกอะ โอ้ยไอ้โอ้เน็ตแบ็กโนโนจะตุย <laughs> เน็ตแบ็กโนโน บินหนีครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่เราควรทำครับเวลาเราสู้ไม่ได้ครับ ใน Blox Fruits ครับ เฮ้ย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 แรงไปไหมแรงไปไหม เน็ตกากไงเกือบแพ้เมื่อกี้ อืมข้าวหัวฟินฟิน ลุมอ่ะโอ้โหผมไม่ชอบคนลุมเลย ไอ้นี่มันยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยยังอยู่ด้วย อยู่ยังอยู่ยังอยู่ไอคนนี้โอ้โห Archangel โอ้ยโอ้ยตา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 ยผมผมไม่มี วี ซี พี่ คุณพี่ คุณพี่ก็คุณพี่จะตายนะคุณพี่ คุณพี่จะตายนะคุณพี่ คุณพี่แน่ใจเหรอพี่ คุณ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทางผิดทางพี่ผิดทางผิดทาง กีตาร์บุ๊กกีตาร์บุ๊กช่วยไม่ได้ครับขู่เรียบร้อยพวกคนนี้ค่าหัวเยอะจัดอ่ะ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้อะครับจากเลือดห้าพันขึ้นมาเป็นหมื่นสามอ่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า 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 มันดิววะมันมันมันน้องผมวะจริงด้วย มันน้องใครมันน้องผม กำลังดูชื่อไอ้มันมันหมอนี่มันซ่าจัดเลยอะ จะเอาสองสามใช่ไหมหรือจะเอาสามสามเพื่อนบอกมา ไอ Archangel นี่ลืมเลย อย่าหนีครับ อย่าหนีครับ อุ๊ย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 แป๊บนึง เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ <laughs> เลือดจะหมดแล้วนะเพื่อน เนี่ย มังกรคือมันป้องกันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ คือมันโคตรโกงเลยอ่ะ <laughs> มันโกงที่สุดอ่ะ บอกเลย โคตรมืดเลยอ่ะ ทุกครั้งเลยอ่ะ ผมมา Blox Fruits มันตอนกลางคืน เจ้าสามสามเพื่อน เจ้าสามสามเหรอ เอาจริงนะครับ ถ้าเขาชนะผมอะเขาก็จะผมก็ชนะค่าเรื่องค่าหัวอยู่ดีอะ อยู่ไหนอะโคตรมืดอะ นี่ปะ ไม่ใช่ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ อึ๊บ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ถ้าผมเล็งปิดผิด ไม่ใช่ปิด ถ้าผมเล็ง ถ้าผมเล็งผิดนี่ไม่ได้นะ คือหมดจัด หมดอะถ้าเล็งผิดนี่คือแบบว่า เดี๋ยวไอ้ stamina ผมลด อึ๊บประหยัดไว้ประหยัด stamina ไว้อย่าใช้เยอะนะ ไปที่หลุมดำดิเพื่อนเยอะนะหมายถึงเลือดนายอะ <laughs> เอออืม ผมอยากได้ผมผมไม่รู้ว่าผมอยากให้เขาด่าจังเลย <laughs> เออ เลือดน่าจะหมดแล้วเออเปิดเผาไม่กลัวฮะ ไม่กลัวฮะ เลือดจะหมดแล้วนี่ฮะ <laughs> คือเดี๋ยวผมไปเจอผู้เล่น Blox Fruits ที่แบบเปิดเผ่าแล้วตายเลยอ่ะ <laughs> เปิดเผ่ายังไม่ถึงนาทีเลยอ่ะตายแล้วเหรอเพื่อน โคตรสะใจอ่ะสามสาม สู้เลยอ่ะเอามาดิเอามาดิ อ่าอันนี้ไข่นี่ไข่ <laughs> ร้อนนะเพื่อน ร้อนไหม ร้อนเงินไหม <laughs> ร้อนเงินไหมเนี่ย เออมีใครเป็นนะครับ ไม่ถึงสิ้นเดือนเลย เลี้ยงหนึ่งเอ่อเอ่อต้นเดือนแรกเลี้ยงหมดเพราะเราได้ สิ้นเดือนก่อนเนี่ยเราได้เงินใช่ไหมครับเลี้ยงหมดพอสัปดาห์ พอสัปดาห์ต่อไปนะฮะเราเลี้ยงหมดเราไม่มีเงินฮะ <laughs> แล้วมันเหลือยี่สิบสามวันเนี่ยกว่าจะสิ้นเดือน เอาเอาหนีอีกแล้วอะโอ้โหไม่ชอบเลยเพื่อน อย่าหนีขึ้นฟ้าดิ ได้ไหมโอ้โหโอ้โหโหดนะเราโหดเดี๋ยวคอมเดี๋ยวผมจัด combo ให้เลย โอ้แม็กมาแม็กมาบุกมังกรโอ้โหโคตรเท่อะโอ้โหเมื่อกี้สีม่วงสีแดง โอ้โหรอบอีกโอ้ยแสบจริงๆเรา บินหรือเดิน <laughs> เรียบร้อยไอคนนี้อีกแล้วอ่ะสามทับสามเลยนะจะเอาอะไรอีก เอาเอาสี่แล้วเอาเป็นห้าทับสามเลย เอาเป็นห้าเลยไหม ไม่น่าได้อะ ไม่ได้แล้วครับโอเคตอนนี้สามจุดห้าแปดจะเอาสามจุดหกไปเลยวันนี้ โอเค ถือว่าวันนี้ได้ค่าหัวมาเยอะแล้วก็เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอเคผมว่าผมมันยังไม่พอวันนี้ได้สามจุดหกล้าน โอเคเดี๋ยวผมไปหาคนเพิ่ม อ่า อ่า I could watch your bye ฮ่าฮ่า ผมมาเกาะนี้อู้ยอู้อุ้ย <laughs> หัวแก่ไหมเฮ้ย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 มาแล้วบินหนีเลยเหรอ อ้าวเฮ้ยเรายังไม่รู้จักมันก็ <laughs> เอาดิเอาดิเหลือคนที่ไม่เปิด พี วี พี <laughs> นี่เราคือคนที่ไม่เปิด พี วี พี นะ <laughs> นี่ไงผมเดาไม่ผิดเขาต้องมาล่าค่าหัวเอ้ยไม่ใช่ล่าเขาต้องมา อ่าเขาต้องมาไอไป ไปไปแบบ ไปหาล่าเจ้ากัน ล่าบอสฉลามกันไม่ผิดอาจารย์บินตามทำไมเนี่ยถ้าอยากบินตามเปิด พี วี พี เพื่อน <laughs> ถ้าอยากบินตามเปิดเลย พี วี พี อ่ะ มันไม่มันเสียมันไม่เสียมันไม่เสียตังค์ด้วย <laughs> เกือบละ อยากว้า โอเคครับ ค่าหัวผม สามจุดห้าเก้า โอ้โหค่าอีกหนึ่ง โอเค หาต่อครับ นี่เราจะมาจบคลิปด้วยกันโอ้ยเพื่อนทิ้ง ไม่ <laughs> เดี๋ยวเราเพื่อนทิ้งเราจะมาจบคลิปครับ ด้วยการ ไปทะเลนะครับ <laughs> มังกือไปทะเลครับ เราจะไปจบคลิปนะครับด้วยการล่าเจ้ากันนะครับ เออ ว้าวเพื่อนหินเพื่อน <laughs> โอ้ อดเป็นพ่อพ่อหนุ่ม เอ็ม วี เลย จบเลย จบกันเลยเพื่อนชนหิน <laughs> เออนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันหน้าสวัสดีครับ ผมต้องไป present อีก บายบาย โอ้โหเหม็นมากเลย